มาค่ะเพื่อนๆลุยลุยลุย Bangkok Thailand ข้าวร้อนๆ ต้มยำกระดูกหมู มีใบหม่อน กับใบกะเพรา ก็ใส่เข้าไป มะเขือเทศใส่เข้าไป มีอะไรก็ใส่เข้าไป ปิดไฟ ใส่ต้นหอมผักชีผักชีไปเรื่อย เดี๋ยวจะบีบมะนาวนิดหนึ่งเพื่อความบันเทิง อันที่จริงไม่บีบก็ได้นะมะนาว เพราะว่า มันกินง่ายกระดูกหมูพวกหมูกินง่าย ยังไงดี ยังไงดี โอ้โหนี่ขนาดชามใหญ่เลยนี่ โอ้โห วางกันไม่ถูกเลย ใบดาชอบนะจะหวักเนี่ยโอ้โหตักทีโอ้ยสะใจ สะใจ โอ้ย พอดีหม้อพอดีไหพอดีชามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ น่าจะอิ่มพอดีด้วย <laughs> กินเยอะ <laughs> กินเยอะ มาเด้อเพื่อนๆปาริดาทำให้กินนี่ เนาะ มีเพื่อนหลายคนนะอยากให้ปาริดาเปิดร้านอาหารจะได้มาหากันด้วยแล้วก็มากินข้าวด้วยโอ้ยเขาอยากอะเขาคิดว่าอร่อยอร่อยมากจริงๆนะเฮ้ย มาทานข้าวกับปาริดานะคะเพื่อนๆถ้าปาริดาทำให้ใครหิวข้าวหรือว่าทรมานก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้เป็นอาหารที่ไม่แพงนะ กระดูกหมูติดซี่โครงเนี่ยก็แบบซื้อมาประมาณ40 บาทนะ แล้วก็เนี่ยเครื่องต้มยำก็พอมีอยู่แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดมีสวนเองก็สบายเลยเนาะ ปาริดาไม่ได้กินของแพงนะคะ เนี่ยซื้อมาทำทานกันนะ มาค่ะเพื่อนๆลุยลุยลุย ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจ ตอนแรกก็ เขาใส่เครื่องต้มยำอะเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอม พริก ชุบหมูก้อน น้ำมันหอย ถ้าจืดก็เติมน้ำปลานะคะ จริงๆมะนาวไม่บีบก็ได้ ใครมีใบมะขามก็ใส่ หรือใครจะใส่มะขามเปียกก็ได้โอ้โหดูมันร่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเนี่ยมันปลายกระดูกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกระดูกอ่อนกรุบๆเลยนะ มีมันแข็งๆ โอ้แต่ร้อนอยู่อะเนาะ ร้อนอยู่นะตอนนี้ พอดีมี โลตัสเอ็กซ์เพรสอยู่หัวบันไดเนาะ เวลาเขาเอาหมูมาลงใหม่ๆอ่ะ ไปเลือกซื้อเอา เดี๋ยวนี้ไปดารู้หมดแหละ ชิ้นไหนเนื้อเยอะเนื้อน้อยอ่ะ ทันเกมหมดแล้ว ซื้อบ่อย เนี่ย ไม่กี่สิบบาทเนี่ยพี่น้องเลยถ้าเลือกเป็นนะ โอ้ยิ้ม กินได้ยัง ร้อนอยู่เมื่อกี้ กินอาหารให้อร่อยคือ ต้องมีความหิวบ้างนะคะ ยิ่งหิวยิ่งอร่อย ปาริดานี่เข้าข่ายเป็น <laughs> ทำให้เพื่อน <laughs> สลบช้าๆไหมเนี่ย <laughs> เลือดเย็นมากเลยอ่ะ ทำให้เพื่อนๆหิวข้าวนี่มันทรมานนะ ทำไงดีชีวิตเนี่ย <laughs> แต่ปาริดาก็เลือกทำเมนูง่ายๆนะ หลักสิบหลักซาว ปัญหาคือหลายท่านนะมาดูตอนดึกไง หิวทำไงฮะ บางคนต้องขับรถไปตลาดอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนไปได้ไง นึกอยากกินอะไรก็ลงบันไดไปก็ได้กินหมดแล้วอะ มันหาตังค์มาจ่ายไม่ทันเลย ปัญหาคือต้องหาตังค์มาจ่าย กินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้อง กินแจ่วกินปลาร้ากินหยังก็แซ่บ ลาบก้อยซอยปีแซ่บเบิด ยามใดสิจ่อยเนี่ย พี่น้องลองมาแงะดู นี่ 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 ทานเผื่อเพื่อนๆเด้อ อีกแล้วพี่น้อง กระดูก เอ๊ะ อันเนี้ย กระดูกอ่อนปลายซี่โครงอะพี่น้อง บ้าโธ่ จะรอดไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อนเด้อ เพื่อนๆดูนี่แงะได้แล้วเด้อนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวมีอีก เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Thank you, thank you, thank you.